สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย มื้อนี้สิพามาหาหน่อไม้นะคะ กอที่เห็นอยู่ก็เป็นบงหวานนะคะ ยังบ่ออกหน่อค่ะ ก็สิพาไปหาหน่อไม้ไผ่เลี้ยงก่อนนะคะ ก็มีอยู่หลายกอค่ะ เห็นแนมๆ เบิ่งก็สิมีเกิดหน่ออยู่ แต่บ่หลายนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะออกใหม่นะคะ ฤดูฝนเริ่มจะมาก็มีหน่อไม้กินแล้วนะคะ หักไปแกงตื่มกันนะคะ อากาศดีดีเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศเย็นสบาย ทางบ้านพี่น้องฝนตกบ่คะ คันฝนตกก็บอกมาแหน่เด้อค่ะ ว่าทางใดฝนตกแหน่ ก็ย่างเลาะเบิ่งหาหน่อไม้ก็ยังบ่มีกอใดออกปานใดนะคะ มีกอนี้นะคะ เมื่อกี้หักไปสองต้น ก็เลยเอามีดปาดเอาดีกว่า เพราะว่าหักแล้วมันสั้น มันออกใหม่ เนี่ย อ่อนมากนะคะ แกงไปก็สิหวาน ถ้าพี่น้องชอบกินแกงหน่อไม้ก็ปลูกไว้อยู่สวนอยู่นาจักสองกอก็พอกินแล้วนะคะ เพราะว่ามันออกหน่อดีนะคะ ว่าแต่มีน้ำ อันนี้เขาเอิ้นไผ่เลี้ยงนะคะ ไผ่เลี้ยงน้อง มีน้ำปุ๊บออกปั๊บโลดไผ่อันนี้ ก็เลาะหานะคะ ว่ามีหน่อไม้บ่ อันนี้ก็ซากที่เคยเฮ็ดผัก ผักไฮโดรโปนิกนะคะ ปลูกผักไฮโดรโปนิกนำนะคะ ยามหนาวนะคะ สิขึ้นดี ยามนี้บ่ได้ปลูกนะคะ หน่อไม้เลี้ยงคือสิได้แค่นี้นะคะพี่น้อง ก็เลยไปหาไผ่กิมซุงหรือว่าไผ่ตงลืมแล้งกันเลยค่ะ เพราะว่าไผ่ตงลืมแล้งก็คือว่าแต่ถืกน้ำก็ขึ้นคือกันค่ะ ออกหน่อหลาย ปีนี้ก็เก็บหลายรอบแล้วนะคะ แต่ก็ขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ ไผ่กิมซุงหรือไผ่ตงลืมแล้งก็บ่มีสารไซยาไนด์นะคะ คันแกงให้ผู้เฒ่าที่ปวดแข้งปวดขากินก็สิดีนะคะ เพราะว่าจะบ่มีผลกระทบกับโรคเกาต์นะคะ ไผ่กิมซุงค่ะ ก็สิเว้าพื้นสารไซยาไนด์ให้ฟังนะคะ สารไซยาไนด์ก็เป็นสารไซยาไนด์ธรรมชาตินะคะ ที่เกิดในหน่อไม้นะคะ หรือว่าไก่นะคะ ก็เป็นสารไซยาไนด์จากอาหารธรรมชาติ ซึ่งเป็นสารไซยาไนด์น้อยมากนะคะ เหมือนกับว่าคันแม่นเอาสารไซยาไนด์แบบสูตรเข้มข้นนี้เป็นอันตรายต่อชีวิตเลยนะคะ ไม่สามารถรับประทานได้นะคะ ตามที่เป็นข่าวนะคะ บ่สามารถที่จะขายได้นะคะ เพราะว่าจะต้องเป็นโรงงานอุตสาหกรรมเท่านั้นนะคะ ต้องมีใบอนุญาต นี่ก็คืออธิบายให้เข้าใจเกี่ยวกับสารไซยาไนด์นะคะ สารไซยาไนด์ในหน่อไม้บางชนิดนะคะ ที่มีรสขมนะคะ เมื่อกินไปแล้วนานก็สิสะสมนะคะ เป็นเฉพาะบางคนเท่านั้นนะคะ บางคนก็บ่เป็นหยังนะคะ สะสมไปนานๆ เขาก็จะเอิ้นว่าเป็นโรคเกาต์นะคะ ก็จะปวดตามข้อตามขา แต่ไผ่กิมซุงจะบ่มีนะคะ มีไผ่บงหวานก็บ่มีนะคะ ไผ่ที่มีรสหวานจะบ่มีสารไซยาไนด์นะคะ มื้อนี้ก็มาเก็บหน่อไม้ หน่อน้อยหน่อเล็กก็เอาไปก่อนนะคะ นี่ก็พอดีแกงค่ะ บ่เก็บอันแก่ไปนะคะ เพราะว่าไผ่กิมซุงคันเก็บอันแก่เกินไปมันสิเป็นเสี้ยนนะคะ ค่ะ งามมากเลยนะคะ หน่อไม้ยามฝนนะคะ ขึ้นเบิดปี คันแม่นหดน้ำนะคะ สำหรับไผ่ตงลืมแล้งหรือว่าไผ่กิมซุงนะคะ ขนาดแค่สวนเรามีแค่ต้นเดียวนะคะ ก็ปลูกทั้งได้กินได้แจกพี่แจกน้องได้ขายพร้อมนะคะ แค่กอเดียวนะคะ มื้อนี้ก็สายแล้วขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ